อุ้ยเอาไอ้สัตว์เอ้า
โอเคจะอยู่
อะมาตอนไหนวะ
One enemy remaining.
หนีเลยหนีเลยหนีเลยเอาสุดอะ
ตายไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยมันเออแล้วมันวิ่งมาตอนไหนวะไอ้เหี้ยกูเห็นตอนแรกมันอยู่ข้างล่างไอ้สัตว์
Startled prey is easier to hunt.
โหแล้วไม่มีสกไม่มี skin และยิงไม่คมเลย
เอานี่แหละบูเอานี่ไป
ไม่ไม่ไม่
เนี่ยเนี่ยบูไปเลย
มันไม่บวกมันไม่บวก
skin ไม่บวกแปลกไอ้เหี้ย
ทำไงกูหา
มาซีดิมาซีดิมาซีดิมาซี
คนโทษกัน ไอ้เหี้ยภูเมื่อกี้มึงทำอะไรวะ
มาซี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 เนาะ
เมื่อกี้กูสแกนอยู่แล้ว
ไอ้ไอ้ KenTAa โยนโยน spike ไว้ให้ใครก็ได้ตรงนั้นอะไอ้บูมเก็บมา
โดนโดนแฟนมากันละ
มันมันเฟดออกมาหน้าเฮ้ยมันสโมุกกระลาดด้วยวะ
Scanning ahead.
ไอ้สมมติหน่อยสมมติหน่อยบูม
ตายแล้วน้อง
Found them.
เราเข้าใกล้มัน
ระวังเอแฟงนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยซ้าย
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
Defeated.
กระดาษสองตัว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 
สองตัวเลยเหรอทั้งนั้นแทนได้นี่
One enemy remaining.
ได้ได้ได้เลยเลย
ไม่ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
อ๋อ
รู้มือรู้มือ
ไอ้บูมไปข้างนอกได้ปะบูมไปข้างนอกได้ปะ
มัน
จะเดินบีมันเดินออกมิดมาเปล่าวะ
ให้ให้แค่นี้พอ เฮ้ยอะไรอะ
We are strong.
ไอ้ที่นี่ซื้อของราคาถูกมา
Don't forget that.
Gun here.
เหี้ย
ขึ้น stream แล้วจ้า
มีหน้าช่องยังเนี่ย
เก็บ ทิ้งไปบูทิ้งไป
stream สอง
เออ
ไม่เท่ไอ้บู
ของโปกไอ้เหี้ย
ของ
skin มันเรียบจากไอ้เหี้ย
กูได้ยินว่าของกูได้ยินของโปรดหรือของโปกนะ
ของโป้ไปดูข้างล่างหน่อยดูข้างล่างหน่อย
เออไอ้ภูรอยิงสแกนเลย
เคตาทำอะไรอ่ะ
แป๊บนึงอย่าลืมปรับ bitrate โอ บี เอส ว่ะ
ตายโง่ไอ้เหี้ย
พยายาม พยายาม
มึงจะวัดจากกูอยู่ไหนไอ้สัตว์
ถ้ามาช่วยเลยแล้วกันไอ้ภูเราต้องล็อกข้างล่างไอ้ภูต้องล็อกข้างล่างเพราะเพราะว่ามันจะมีจังหวะที่กูต้อง
ตาม ตามคนหนึ่งได้ปะตามกูคนตามเทลนึง
ได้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 เดี๋ยวกูตามเดี๋ยวกูตามทั้งนั้น
บนนะบนนะบน
ล่างเลย
กูรอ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 โดนกูรอโดน
ไอ้สัตว์เอ้ยไซส์นี้เยอะไซส์นี้เยอะโยกได้โยกได้ไซส์นี้เยอะ
อุ้ยอุ้ย
โซว่าครบอยู่นี่โซว่าครบอยู่นี่ไปไปหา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 
ไปเยอะไปเยอะ
One enemy remaining.
แพนบีเลยแพนบีเลยแพนบีเลย
ข้างบนอ่ะข้างบน
Flawless.
เออ
โอ้พี่ไม่ต้องทำ
I love you all.
ข้างบนอีกอ่ะ
If I may.